ไปดูเหตุการณ์ที่ปทุมธานีนะครับชายคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอคนที่ก่อเหตุใครรู้ไหมคือเมียเขาเอง
ทำไมอ่ะ
โอ้เขาบอกว่าคับแค้นใจเพราะว่าถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายมาตลอดอาศัยจังหวะเผลอปาดคอสามีเสียชีวิตเลยนะครับจุดเกิดเหตุเป็นห้องเช่าพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตำรวจพบหญิงอายุ 33 ปีเป็นชาวเมียนมาฮะอยู่ในอาการเครียดนั่งร่ำไห้สะอื้นยอมรับกับตำรวจว่าเธอนี่แหละใช้มีดปาดคอแล้วก็แทงสามีจนสิ้นใจเนื่องจากทนไม่ไหวถูกผัวทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจมานานแบบนี้2 ปีแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยช่วงปีใหม่ผัวทำร้ายเธอจนไม่สามารถไปทำงานได้เธอเนี่ยทั้งอายเพื่อนอายคนรู้จักก็เลยฉวยจังหวะที่สามีเผลอก่อคดีฆาตกรรมทั้งหมดนี้เป็นคำบอกเล่าของเธอผ่านล่ามแปลภาษานะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะในห้องน้ำของห้องเช่าก็ไปเจอร่างของนายเมรินอายุ 31 ปีค่ะเป็นชาวเมียนมามีแผลฉกรรจ์เลยที่แขนซ้ายแล้วก็บริเวณลำคอใกล้กันไปเจอมีดทำครัวตกอยู่1เล่มก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก็ไปสอบถามพยานทราบบอกว่าผัวเมียคู่นี้มาเช่าห้องพักอยู่ได้ประมาณ 5 เดือนเศษๆโดยหนึ่งในพยานระบุว่ารับรู้เรื่องของผู้ก่อเหตุที่ถูกทำร้ายมาสักระยะหนึ่งแล้วกระทั่งช่วงสายๆวันนี้ค่ะฝ่ายหญิงมาขอยืมโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะโทรหาตำรวจเธอก็เลยงงและถามกลับไปว่าโทรหาตำรวจทำไมมีเรื่องอะไรถึงได้รู้ความจริง
เอาเหรอ โอ้สุดท้ายตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักเพราะว่ายังสงสัยหลายประเด็นด้วยกันนะครับอย่างเช่นทำไมร่างของฝ่ายชายเนี่ยจึงอยู่ในห้องน้ำได้คือลำพังแรงของผู้หญิงอะฮะไม่น่าจะแบบเหมือนแบกร่างสามีอะยกไปไหวใช่ไหมคือยกไปในห้องน้ำได้ยังไงอะไรเงี้ยรวมถึงมีดที่ใช้เป็นอาวุธเนี่ยมันถูกล้างทำความสะอาดเหมือนมีความพยายามซ่อนเร้นอำพรางอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรืออาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุหรือว่าคนที่รู้เห็นกับการฆาตกรรมหรือไม่จึงจะส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรก่อนพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ